คนนะครับนะคลิปนี้นะเป็นคลิป การมาบอกเทคนิคการขึ้นกระดานนะครับการถ่ายไม้นะสำหรับ สำหรับ คนที่สนใจเรียนเรือนะครับถ้าท่านใดสนใจก็มา ฟังกันเลยนะครับ ก็หลังจากนะเมื่อวานนะครับที่เราตั้งกงนะ เป็นเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับนี่ก็คือ ตัวนี้นะนี่ มองมองมองเห็นกันไหมนี่เดี๋ยวนะ ชึบนะนี่นี่นี่ก็คือ ชุดที่เราตั้งกันไปเมื่อวานนะครับ ในส่วนก่อนที่ผมวงเอาไว้นะ หัวหัวเรือนะหัวเรืออยู่อยู่อยู่ด้านซ้ายนะเบอร์กงเบอร์หนึ่งกงเบอร์สอง เบอร์สามเบอร์สี่เบอร์ห้าหกเจ็ดแปดเก้านะครับ นะทีนี้ ข้างหน้าเนี่ยนะข้างหน้า ข้างหน้าเขาจะ มี ความเอียงนะครับ หนึ่งร้อยสิบห้านะวัดจากข้างล่างเลยนะครับ ข้างหลังนะหนึ่งร้อยห้านะ ทีนี้นะพอพอเราได้แบบนี้เสร็จนะครับ นะ พอพอที่ที่เราจะมาวางนะครับ ตรงนี้เท่าไหร่นะ โขนโขนหน้า หนึ่งร้อยสิบห้าอันนี้อันนี้เรามองจากทางด้านบนนะครับ ข้างหลังหนึ่งร้อยห้านะครับนี่ทีนี้กงเบอร์หนึ่ง เนี่ยผมทำไว้แล้วโอ้โอ้โอ้เดี๋ยวนะ อ่า พอ มันเลื่อนยังไงนะมันเลื่อนอย่างเงี้ย อ่าอ่ากงเบอร์หนึ่ง กงเบอร์ สอง กงเบอร์ สาม กงเบอร์ สี่ กงเบอร์ ห้า กงเบอร์หก กงเบอร์ เจ็ด กงเบอร์ แปดกงเบอร์ กงเบอร์เก้ามากงเบอร์ เก้าอ่าทีนี้ ทีนี้ปัญหาจะเกิดแล้วนะ ความซ้ายขวาความสมมาตรนะครับ เริ่มไม่มีแล้วนะ อย่านะครับอย่าเชื่อใจนะอย่า พยายาม อย่าอย่าเชื่อใจในแบบนะครับเราต้องพยายามเรียนรู้ด้วยด้วยตัวเองนะแบบ แบบเรือนะครับมีการถ่าย เอกสารมาไม่รู้กี่ครั้งต่อกี่ครั้งแล้วนะครับ สมัยที่ผมเรียนอยู่นะ ผมก็ใช้แบบชุดนี้แหละนะครับ ก็มีความผิดพลาดของของแบบนะ ซึ่งเราจะต้องแก้ไขนะครับ เดี๋ยวผมพยายามพยายามแก้เดี๋ยวเอาเดี๋ยวออกเอาเอาเขา เขาเขามาแก้ก่อนแป๊บนึง นะ เรื่อง ไอ ที ผมก็ไม่ค่อยเป็นนะผมบอกเลย แต่ผมก็จะพยายาม พยายามอยู่นะครับนี่ ฮะ ทีนี้ ทีนี้สังเกตอะไรเห็นอะไร ฮะ สังเกตเห็นอะไรครับสังเกตเห็นความ ไม่ตรงใช่ครับ นี่แหละที่ที่ผมจะพยายามที่จะมาบอกวันนี้แหละนะ นะ กงเบอร์หนึ่ง กงเบอร์หนึ่งตรงนี้กงเบอร์สองเบอร์สามนะนี่นี่นะ เบอร์สี่ เบอร์ห้าเบอร์หกเบอร์เจ็ดเบอร์แปดเบอร์เก้านะครับ ทีนี้พอเวลาเราขึ้นไม้นะเอ้ยเราเราเราจะด่วนขึ้นเราเราตั้งก่อนพยายามตั้งนะครับนี่ตรงนี้ นะ ตรงที่ผมขีดไว้พยายามตั้ง ให้เขา ตรงกลางกับ กระดูกงูนะแต่ว่าเชื่อได้เลยปะว่า ไม่มีใครตั้งได้เป๊ะนะร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับแม้แต่ผมทุกวันนี้ผมก็ยังตั้งไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ผมก็มีโอกาสพลาดพลาดประมาณมิลหนึ่งครึ่งมิลนะแต่ว่าพอเวลา เบอร์หนึ่งนะสมมุติว่าเบอร์หนึ่งเนี่ยเบอร์หนึ่ง เราตั้งเยื้องไปทางขวานะครับพาดไปทางขวานะ ไอ้เบอร์สองเนี่ย เราเยื้องมาทางซ้ายนะนี่ เบอร์สามนะ เราก็มาทางซ้ายอีก ครึ่งมิลครึ่งมิลครึ่งมิลมาเรื่อยๆทีนี้ เบอร์เบอร์หนึ่งเนี่ยนะครับเบอร์หนึ่งเนี่ย กับกับเบอร์สามเนี่ยเบอร์สองเบอร์สามเนี่ย ทีนี้เวลาเขาผิดพลาดนะครับ เขาจะไม่ได้ผิดพลาดแค่หนึ่งมิลนะ เขาเขาจะผิดพลาดประมาณสองมิลกับสามมิลนั่นแหละเรื่องเรื่องมันจะเกิดตรงตรงตรงนี้แหละครับเนี่ย ทีนี้การการแก้ปัญหานะ การแก้ปัญหาก็คือเราจะเฉือนนะครับเราเราจะเฉือน เราจะเฉือนกงออกนะครับเวลาที่เราติด ติดกระดานลงไปนะนี่ กงเราจะเป็นแบบนี้นะครับ เรามองจากด้านบนนะเวลาที่เรา เวลาที่เราตัดนะ เราจะเฉือนเราจะเฉือนออกอย่างนี้ เราจะเฉือนออกประมาณสองกงถึงสามกงนะครับนี่ รอบ รอบเลยนะครับ รอบในส่วนของโค้งเลยนี่นะตั้งแต่ นะตั้งแต่คนละสี ตั้งแต่บริเวณนี้เลยนะเนี่ยเนี่ยเนี่ยนะ ตั้งแต่หัว เนี่ยแล้วกงอยู่อย่างนี้นะนี่ นี่กงอยู่อย่างนี้นะ เนี่ย ปาดเลยเนี่ยเนี่ยเนี่ยปาด ปาดออกแบบนี้นะครับพอปาดออกเสร็จปุ๊บนะ ทั้งทั้งด้านซ้ายแล้วก็ด้านขวานะครับขอสีแดง นะนี่ นี่ ปาดออก ทีนี้ที่นี่พอมาด้านท้ายนะครับด้านท้ายเนี่ยเราก็ต้องมาปาดปาดออกอย่างนี้นะ โอ้นี่ปาดผิดทางแล้วระวังด้วยนะครับนี่ ปาดออกปาดออกปาดออกนะปาดจริงปาดออกให้ จริงอยู่นะ แต่ว่านะเดี๋ยวกงขอสีน้ำเงิน กงเรือนะกงเรือจะเป็นแบบนี้นะ เวลาที่เราปาดออก ให้ให้ปาด แบบนี้นะครับนี่ ให้ตรงนี้นะเดี๋ยวขอซูมหน่อย นี่ นะครับให้ ให้ตรงนี้นะ เขายังเหลือนะนี่ใหญ่ไป ใหญ่ไปนี่ตรงนี้นะให้เขาเหลือนะให้เราปาดนี่ตรงนี้ออกทีนี้ทีนี้กง กงเราก็จะ กงเราก็จะเป็นแบบนี้แหละ นี่ นะ บริเวณนี้ยังอยู่เหมือนเดิมนะครับนะฮะทีนี้พอเวลาเราเรามาขึ้นขึ้นไม้นะ ไม้ขอเป็น สีน้ำตาลนะ ไม้เป็นขอสีเป็นสีน้ำตาลมีไหมน้ำตาล โอเค นะ ทีนี้พอพอเวลาเราเรามาขึ้นไม้นะครับ เราจะติด ตรงกลางก่อนนะ ติดตรงกลางก่อนลากมาเลยปื๊ดกดมาเลย อ่าเนี่ยสังเกตเห็นอะไร นะ สังเกตเห็นว่าเบอร์สองนะเนี่ย เนี่ยนะครับ สังเกตเห็นตรงเบอร์สองนะนี่ตรงนี้เลยสีแดง นี่ ตรงที่วงนะครับเนี่ยเนี่ย เขา ไม่สนิทนะเขาไม่สนิทพอไม่สนิทเสร็จปุ๊บเราอย่าไปกดนะ เราอย่าไปกด ตรงนี้นะเนี่ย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 ลงไปนะ ปล่อยปล่อยเขาขึ้นมาเลยนะครับปล่อยเขาขึ้นมาเลยให้ธรรมชาติ ให้ธรรมชาติของไม้นะเขาโค้งแบบนี้นะ อย่า อย่าเป็นแบบนี้นะหรือ อย่างอย่างนี้นะแบบนี้ไม่เอา เดี๋ยวนะ แบบนี้ไม่เอาแบบนี้ไม่เอาเอาแบบนี้นะครับนี่นี่นี่ เอาแบบธรรมชาติเลยเนี่ยไม้ของเขาจะโค้งแต่ว่า ในความโค้งของเขานะอย่าให้เขาห่าง นะ อย่าให้เขาห่าง อย่าให้เขาห่างจาก จากตรงนี้มากนะครับจากเบอร์สองมากเบอร์ที่เราทำให้เขาห่างนี่แหละแล้วก็สังเกต ถ้าเบอร์ถ้าเบอร์สองนะตรงนี้ เขาห่างเราจะสังเกตตรงที่สามกับหนึ่งนะครับซ้ายกับขวาของกรงที่ที่เกิดเหตุนะครับ อย่าให้ สองกรงนี้เขาห่างไปด้วยนะครับถ้าเขาห่างให้เขาห่างแค่กรงกลางกรงเดียวนะ นั่นแหละ ทีนี้เราก็ขึ้นแล้วก็ค่อยๆติดเราจะติดจากตรงกลางก่อนนะครับแนะนำเลยติดตรงกลางก่อนติดตรงกลางปุ๊บ อย่าด่วนนะ มาฝั่งนี้ดีกว่าพอติดพอเราติดตรงกลางเสร็จปุ๊บ เราจะด่วน มากรงถัดมานะ เรามองข้ามไปเลยนะครับเรามองข้ามไปกรงไปกรงนี้ก่อนเลยนะเอาไปเทียบก่อนเอาไปทาบก่อนนะ แล้วค่อยกลับ แล้วค่อยกลับมาติดมาหยอดกาว ในกรงต่อมาเนี่ยในสมมติว่าเราติด ติดขอติดเป็นสีน้ำเงินนะ ตรงนี้พอเราพอเราติดแล้วนะ เราจะเราเราจะด่วนติด ตรงกรงที่สามนะเราลบก่อนนะ เรามาทาบก่อนทาบปุ๊บปุ๊บ พอโอเคแล้วเราก็มาติด ในกรงที่สี่นะครับทีนี้ ทำเหมือนกันนะ เนี่ย เราจะติดกรงที่สาม เราก็ไปเช็คกรงที่สองก่อนนะว่าความสมดุลความสวยงามขนาดไหนนะเขาเสมอไหมเขาสนิทไหมนะทีนี้เราก็มาติดตรงนี้ กรงที่สามนะครับนะเป็นอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะทีนี้มาพูดถึงลายไม้นะพอตรงนี้ใครไม่เข้าใจนะ เกี่ยวกับการปาดกรงนะครับการปาดกรง ก็สามารถทักคอมเมนต์หรือ ทักไลน์มาถามผมก็ได้นะครับทีนี้ผมพูดถึงลายไม้นะ ลายไม้ที่เราจะเจอนะนี่ในส่วนของ นะ ลายไม้นะครับ ของ ของไม้เนี่ยเขาจะมีอยู่แล้วแหละเนี่ยแบบเนี้ยนะ ลายไม้ที่เขาเฉียงเฉียงเฉียงลายไม้ที่ดีนะ ลายไม้ที่ดีควรควรเป็นแบบไหนที่ควรเอามาขึ้นกระดานนะครับนี่ ผมผมจะบอกให้หมดเลยบอกเทคนิคเทคนิคบอกให้หมดเลยคือแต่ก่อนผม ผมไม่รู้ไงนะว่าไม้แบบนี้ควรจะเอามาขึ้นไหมนะครับ ลายไม้ ไม้ที่ไม่มีลายไม้นะไม้แบบเนียนๆเลยนะเหมาะ เหมาะที่จะเอามาขึ้น เหมาะที่จะเอามาขึ้นไอ้ กระดานมากนะครับ สำหรับมือใหม่ๆเนี่ยไอ้ที่มีลายนะอย่าอย่าเอามาขึ้นเด็ดขาดนะ เราพยายาม เราพยายามดัดดัดโค้งดูแบบนี้นะ ดัดเนี่ยไม้ไม้แบบนี้เราก็ลองดัดโค้งดูอย่างนี้นะครับดัดโค้งดูก่อนว่าไม้เขาโค้งไหมถ้าเกิดเขามีอาการงอพับบิบหักเนี่ยดังแกรบเนี่ยเราเอาไว้ปูพื้นดีกว่านะครับ ทีนี้ไม้แบบนี้ ไม้แบบนี้ดีนะดี ขึ้นง่ายนะ แต่ว่าในในส่วนของซ้ายมือผมขอเป็นเดี๋ยวขอเป็นสีเหลือง ขอเป็นสีเหลืองอ่า ทีนี้นะ ในส่วนของ ตรงนี้นะครับนี่ เขานะ เขาจะมีการ นะลายไม้เขาจะมีการปาดมีการขวางนะครับเนี่ย ขวาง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 เนี่ยมา มาเรื่อยๆเลยนะ ทีนี้เวลาการปาดนะครับมีดใบมีดเราจะลงแล้วนะ ถ้าเกิดเราปาด เราปาดแบบนี้ฟืดนะ โอกาส เนื้อไม้จะฉีกตรงนี้มีนะครับ ให้เราปาด เวลาที่เราปาดนะ ให้เราปาดย้อนนะ ปาดย้อนกับไม้นี่ ปาดย้อนกับนี่มือใหม่นะผมพูดถึงมือใหม่นะนี่ แต่ถ้าเกิดว่ามืออาชีพนะครับเขาสามารถที่จะปาดซ้ายปาดขวาได้เลยนะ ในตรงนี้ให้ระวังนะครับการปาดไม้ กระดานขนาดเจ็ดคูณหนึ่งนะตรงนี้ที่จะขึ้นนะครับ ก็พยายามดูนะ ก็วันนี้ก็มาพบกันสั้นๆนะ ถ้ามีอะไรตรงไหน ที่ พูดไวไปนะ ก็สามารถทักเข้ามาถามได้นะครับ ก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะที่ จะต่อเรือสำเภานะครับ ให้อดทนนะครับเดี๋ยววันหนึ่งคุณจะเข้าใจนะ มีอะไรตรงไหนไม่เข้าใจถามนะครับผมบอกผมบอกหมดทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นเทคนิคแทคติกของการขึ้นเรือนะครับ บอกหมดทุกอย่างไม่มี ไม่มีปิดบังนะ ถ้าจับมือทำได้ ทำไปแล้วนะครับ ขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับ ขอให้ผ่านจุดนี้ไปให้ได้นะครับถ้าผ่านไปแล้วทุกอย่างจะราบรื่นมากนะ สวัสดีครับ